ซึ่งมีสิ่งสำคัญก็คือเวลานั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาแกล้งพี่ไนท์
ในการตรวจทารกในครรภ์ด้วยอัลตราซาวด์
เฮ้ยพี่ไนท์
เฮ้ยน้ำข้ามเหรอ
เฮ้ย
น้ำข้ามเหรอ
น้ำอะไรไม่รู้
เอาดี โอ้ยตกใจหมดเลยแม่เรื่องอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ น้ำเนสเล่มึง น้ำเนสเล่เพียวไลท์เหรอเนี่ย โอ้ เดี๋ยวไม่มีคลิปลง
ไม่อะไรไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
เดี๋ยวไม่มีคลิปลง
ตกใจไม่ยินเสียงน้ำ มันก็น้ำข้ามแตก
เอาไปตัดด้วยนะ ใครชอบคลิปอย่างนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพี่พลอยด้วยนะใครคิดถึงพี่พลอย
นี่ตกใจจริงนะเนี่ย
ใครคิดถึงพี่พลอยบ้างอะคะน้องๆเฮ้ยดูดิเปียกหมดเลย
นี่อะไรไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
เปียกหมดเลย
ไม่ลงทุนเนาะจะนอนอยู่แล้ว โอ้ลงทุนว่ะ